ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่วงคลิปสั้น One Piece เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องราวของ One Piece จากตอนที่ผ่านมานะครับหลายคนนี่ก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะว่าตอนนี้นะครับในโลกของ One Piece นี่มันได้มีองค์กรใหม่เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งองค์กร ซึ่งองค์กรนั้นก็คือ คอสกิล เป็นองค์กรที่ล่าค่าหัวทหารเรือ โดยองค์กรนี้จะทำการตั้งค่าหัวให้กับพวกทหารเรือ ใครที่สามารถจัดการทหารเรือคนนั้นๆที่มีค่าหัวได้ก็มารับเงินรางวัลจากองค์กรคอสกิลไปเลย ซึ่งเหมือนกับพวกโจรสลัดที่มีค่าหัวนั่นเอง ซึ่งองค์กรนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภัยต่อรัฐบาลโลกเป็นอย่างมาก เพราะจากที่เคยอยู่เฉยๆอยู่แบบสบายๆ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารของประชาชน แต่หลังจากนี้นี่แหละ พวกทหารเรือนี่ครับมันก็ต้องเสียวสันหลังบ้างละ เพราะว่าแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาก็อาจจะลอบฆ่าพวกทหารเรือได้เหมือนกัน ซึ่งรูปแบบการตั้งค่าหัวนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของดาว ทหารเรือที่มีดาวเยอะๆก็น่าจะมีรางวัลสูงตามไปด้วย ซึ่งองค์กรคอสกิลนี้มีแกนนำหลักๆอยู่ สาม คน นั่นก็คือบากี้ตาเหยี่ยว แล้วก็คอกคอไดซึ่งดูจากโปสเตอร์ที่มีบากี้นั้นอยู่ตรงกลาง หลายคนก็คงจะมองว่าบากี้นั้นเป็นหัวหน้าของคอสกิลรวมไปถึงพวกทหารเรือด้วย ก็คิดว่าบากี้นั้นเป็นหัวหน้าของตาเหยี่ยวกับคอกคอไดซึ่งในตอนนั้นนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันว่าบากี้นั้นเป็นหัวหน้าขององค์กรคอสกิลหรือเปล่า แต่ล่าสุดนะครับได้มีการถูกเปิดเผยออกมาแล้วว่าคนที่ก่อตั้งคอสกิลนั้นก็คือเซอร์คอกคอไดแล้วคอกคอไดนะครับก็ทำการติดต่อไปเชิญตาเหยี่ยวนี่เข้ามาร่วมในองค์กรด้วย ซึ่งตาเหยี่ยวนะครับก็ตอบรับตกลงที่จะเข้าร่วมในองค์กร และมีการเปิดเผยอีกว่าในอดีตตาเหยี่ยวนั้นมีฉายาว่านักล่าทหารเรือ ก็แสดงว่านี่น่าจะเป็นทางของตาเหยี่ยวอยู่แล้ว กับการล่าทหารเรือ ส่วนบากี้นะครับที่ได้เข้ามาอยู่ในองค์กรนี้นี่เป็นเพราะว่าคอกคอไดนี่มันมาตามมาทวงหนี้คือตกกระไดพลอยโจรเรื่องมันอลวนตลับซับซ้อนอยู่ในนี้นะครับผมก็เลยทำให้บากี้นี่เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรคอสกิลโดยในตอนนั้นนะครับหลังจากที่ยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดบากี้นั้นก็ถูกพวกทหารเรือนั้นล้อมเอาไว้ ซึ่งบากี้นะครับก็ตามสไตล์ก็คิดที่จะส่งให้ลูกน้องนั้นไปสู้ ส่วนบากี้นั้นก็คิดที่จะหนี ซึ่งคอกคอไดนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าคนขี้ขลาดอย่างบากี้นี่มันต้องใช้วิธีหนีนี่แหละมันต้องหนีแน่นอน ซึ่งในตอนนั้นนะครับคอกคอไดกับมิสเตอร์วันนี่ก็ได้เข้าโจมตีเรือของรัฐบาลโลก เหตุผลก็คือว่าคอกคอไดนะครับมาตามทวงหนี้บากี้นั่นเอง ซึ่งหนี้ที่บากี้ก่อไว้นะครับผมก็คือหนี้ที่เป็นเงินนี่แหละ เพราะว่าในตอนที่ก่อตั้งองค์กรตอนที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดที่ทำการส่งกำลังพลไปช่วยพวกที่ต้องการกำลังพลในการรบแบบนี้ครับผมนั่นเป็นองค์กรเก่าของบากี้ที่บากี้นั้นเคยไปยืมเงินของคอกคอไดมาในการลงทุนในการมาจ่ายเงินเดือนให้กับพวกลูกน้องอย่างนี้ครับผมซึ่งบากี้เป็นคนไปยืมมาจากคอกคอไดในตอนนี้คอกคอไดนะครับต้องการที่จะก่อตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือองค์กรคอสกิลในการล่าค่าหัวพวกทหารเรือก็เลยตามมาทวงหนี้บากี้แต่ว่าในตอนนี้นะครับบากี้นี่ไม่มีเงินแล้ว เพราะว่าเงินนี่บากี้เอามาจ่ายเงินเดือนพวกลูกน้องไปหมดแล้ว เพราะว่า ลูกน้องก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบากี้เนี่ยครับก็เลยเสนอว่าให้บากี้นี่ช่วยสิเพราะว่าในตอนนี้นี่บากี้นี่ก็มีพร้อมแล้วทั้งลูกน้องทั้งกำลังพลอะไรนั่นนี่มันน่าจะทำให้องค์กรของคอกคอไดนะเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นถ้ามีบากี้นั้นอยู่ช่วยส่วนเหตุผลที่บากี้นะครับถูกมองว่าเป็นผู้นำขององค์กรคอสกิลนั้นก็เพราะว่าไอ้พวกลูกน้องของบากี้นี่แหละมันทำให้บากี้นั้นดูเด่นขึ้นมาคือเอามาไว้อยู่ตรงกลางเพราะว่ามันนับถือบากี้นั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะครับบากี้ก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้พวกลูกน้องนี่มันเอาบากี้นี่มาอยู่ตรงกลางแต่โปสเตอร์นะครับมันแจกไปเรียบร้อยแล้วมันกระจายไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้วโดยกระแสที่ตีกลับมาหลายคนนี่ก็มองว่าบากี้นั้นเป็นผู้นำขององค์กรคอสกิลรวมถึงพวกทหารเรือด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับมันได้ทำให้มิฮอคกับคอกคอไดนั้นโมโหเป็นอย่างมากมิฮอคนะครับฟันเข้าใส่บากี้จนตัวขาดครึ่งกันเลยทีเดียวซึ่งคอกคอไดนะครับก็คิดที่จะฆ่าบากี้อยู่เหมือนกันแต่มิฮอคนั้นพูดขึ้นว่าก็ดีเหมือนกันที่ให้บากี้นั้นเป็นผู้ที่ดูเด่นขึ้นมาเพราะว่ามิฮอคนี่ไม่ได้อยากที่จะมีชื่อเสียงเป็นจักรพรรดิอะไรนั่นนี่เขาอยากจะอยู่เพียงแค่สงบสงบถ้าอยู่ใต้เงาของบากี้ก็น่าจะเป็นผลดีต่อมิฮอคซึ่งคอกคอไดนะครับก็ถามมิฮอคว่าจะเอาแบบนั้นจริงๆหรอแล้วสุดท้ายนะครับคอกคอไดนี่ก็ยอมรับเออเอาแบบนั้นแหละก็คืออยู่ภายใต้เงาของบากี้เราจะทำเรื่องชั่วช้าแค่ไหนก็ได้แต่คนที่ถูกมองไม่ดีไปก็คือบากี้นั่นแหละอะไรทำนองนี้และในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยค่าหัวใหม่ของทั้งสามคนแล้วซึ่งชายตาเหยี่ยวนั้นมีค่าหัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านเบลีส่วนบากี้มีค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเบลีส่วนคอกคอไดนั้นก็มีค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านเบลีซึ่งเมื่อรวมค่าหัวของทั้งสามคนที่เป็นผู้นำขององค์กรคอสกิลนั้นก็จะมีค่าหัวรวมกันอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านเบลีเกือบที่จะเท่ากับกลุ่มหมวกฟางทั้งกลุ่มเลยทีเดียวซึ่งค่าหัวของตาเหยี่ยวนะครับก็ถือว่าเป็นค่าหัวที่มาจากฝีมือล้วนๆมาจากชื่อเสียงที่ตาเหยี่ยวนั้นเคยสั่งสมมาก็สมแล้วล่ะครับที่จะได้ค่าหัวในระดับนี้ส่วนบากี้ต้องเรียกว่าดวงล้วนๆครับผมเพราะว่าไม่มีฝีมือเลยแต่บากี้นะครับเป็นคนที่ดวงดี lucky อยู่บ่อยๆแต่มันก็โพดโพนะสูส่วนพี่เคที่น่าจะเป็นลูกรักอีกหนึ่งคนของอาจารย์โอดะนะครับผมก็ได้เกือบ สองพัน ล้านเนี่ยถ้าคอกคอไดนะครับไม่เคยถูกลูฟี่กระทืบมาก่อนมันก็จะทำให้รู้สึกได้เลยว่าคอกคอไดนั้นเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งอีกหนึ่งคนแถมยังดูมีบารมีน่าเกรงขามอีกด้วยสำหรับคอกคอไดนะครับผมโอเคครับผมสำหรับข้อมูลของเราในวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปสั้น One Piece สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ